โอเคก็สวัสดีครับผม กลับมาพบกับ PP Auto Car กันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้มีลูกค้ามาติดต่อขอดูรถ Vios ปี 2008 ของเราก็จัดให้ครับผมมา PP Auto Car ต้องได้ลองรถครับผม ก็เดี๋ยวเรามารอดูนะผมว่าลูกค้าลองแล้วจะชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับผม ก็ใครหรือว่า FC ท่านไหนที่สนใจ รถมือเดียวป้ายแดงรถบ้านๆนะครับผมต้องรีบแล้วครับ PP Auto Car ยินดีต้อนรับครับผม ก็เดี๋ยวเรามารอดูครับผมจากที่พี่เขา test ไปแล้ว จะชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกัน โอเคก็จบสดกันเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับ Vios ปี 2008 ออโต้มือเดียวป้ายแดงครับผม บอกเลยว่าคันนี้สุดจัดครับผมสุดในรุ่นครับผม โอเค ก็ลูกค้าที่สนใจรถมือเดียวป้ายแดงครับผม Vios เอาไว้ใช้งานแบบนี้ สวยๆ บ้านๆ แบบนี้ ต้องรีบแล้วครับ PP Auto Car จัดให้ครับผม ก็นอกจากเราขายรถนะผม เรายังรับซื้อรับเทิร์นรถทุกรุ่นนะครับผม หรือจะเป็นติดฟิล์มกรองแสง หรือจะเป็นพ่นกันสนิม เรามีบริการครบวงจรครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าครบจบในที่เดียวครับผม PP Auto Car จัดให้ ก็ฝากไว้ด้วยครับผม มา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจ ขอบคุณครับ